เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเรานักล่าอสูรแล้วก็อสูรทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะนายโนตจากช่องโน Channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับเรากลับกันมาเจอผมอีกครั้งนะครับ พี่โนตสุดหล่อนะกับเกม ro slayer นะครับใน อี พี ที่สี่นะ ใน อี พี นี้เนี่ย เป็นอัปเดตที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือปราณไฟนั่นเองนะฮะคือปราณไฟเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามานะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้มีอยู่ด้วยกันสองปราณนะครับ คืออัศนีกับวาลีนะครับ วันนี้เนี่ยมันก็ได้เพิ่มปราณที่สามมานะครับ ก็คือปราณไฟนั่นเอง ซึ่งปราณไฟนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสาม skill นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพามา วิธีรับปราณไฟแล้วก็ปราณไฟอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะรีวิวด้วยว่า skill เป็นยังไง อ่ะมีอยู่ด้วยกันสาม skill นะครับ ซึ่งจุดรับเนี่ยมันจะอยู่ทางที่เข้าสอบเลยครับคุณผู้ชมเอ่อที่เข้าสอบนะครับคุณผู้ชมสอบตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย อ่ะเห็นไหมที่เข้าสอบตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ มันจะอยู่แถวๆตรงริมทะเลอ่ะไอ้ที่สถานที่สอบนะครับ มันจะเป็นต้นไม้แบบนี้ครับ เป็นต้นไม้ เป็นดอกอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้เป็นดอกอะไรอ่ะ แต่เป็นดอกที่อสูรกลัวครับ ประมาณนั้น แล้วก็คุณผู้ชมนะครับ ถ้าสมมติว่าวิ่งลัดมาแบบผมนะครับ ก็ทำงานวิ่งลงไปนะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายได้เลย เออซ้ายมือของผมนะครับ หันหน้าไปทางนี้ โอเค วิ่งมาทางซ้ายครับ ปุ๊บ อ่า คุณผู้ชมจะเห็นบ้านใช่ไหมครับ เป็นบ้านของ เอ่อ จะพูดว่าเรนโกคุก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรนโกคุ เอาเป็นว่าเป็นบ้านของปราณเพลิงแล้วกันนะครับ ดูสิ มันไม่เหมือนเรนโกคุเลย เออ แต่เสื้อก็เหมือนอยู่นะ เออ ตรงนี้นะครับ ก็เจอกับ เอ่อ ปราณเพลิงนะครับ ตรงนี้ก็คุยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมเลย จะมีอยู่ด้วยกันสาม quest นะครับ quest แรกของมันนะครับ คือการฆ่า Strong Demon นะครับ สิบ ตัว ซึ่ง เออ ง่ายอยู่นะ Strong Demon แค่ สิบ ตัวเองนะครับ แต่ว่าเอ่อ ผมขอบอกก่อนนะครับ ว่าใครที่จะรีปานนะครับ ไอรีปานเนี่ย เอ่อ คุณผู้ชมต้องฟาร์มใหม่นะ คือต้องหลอดตรงนี้ครับ ตรง skill ตรงนี้ คือต้องฟาร์มใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราได้ปานมาแล้วอ่ะ คือมันจะกลายเป็นศูนย์เลยครับ ไอตรงช่อง skill เราต้องไปฟาร์มเพื่อเก็บเลเวลทำปานใหม่นะครับ คือใช้ skill ปานใหม่แบบ <laughs> คือเก็บนานมากผมบอกเลยนะครับ Strong Demon นะครับ มันจะอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะว่าเป็นยังไงไปเราก็ต้องวิ่งไปนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เหมือนกับคลิปวิดีโอที่แล้วเว้ย เพราะว่าเอ่ออาจจะมีผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าไอ้ Strong Demon เนี่ยมันอยู่ทางไหนนะครับ ก็มาเมืองหิมะเลย เจอเมืองหิมะปุ๊บก็วิ่งมาทางนี้เลยครับ จะเห็นกับตัวนี้ใช่ไหมก็วิ่งตรงไปเลยครับ สวนกันมันไปเลยฮึบอึบอ่าคุณผู้ชมวิ่งตรงมานะครับ มันจะเจอกับธารน้ำแข็งนะครับ ในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นธารน้ำแข็งที่บอกเลยว่าเป็นลางบอกเหตุได้ดี <laughs> ไม่ใช่ลางบอกเหตุ เป็นเอ่อเป็นที่ที่เอาไว้สังเกตนะครับ คือวิ่งตรงมาทางนี้เลยนะครับฉลับมาเลย แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยอสูรสตองจะอยู่ข้างหน้านะครับ อ่าโอเค พอถึงพื้นหญ้าแล้วก็นั่นเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนู้น นั่นแหละครับคือ Strong Demon นะครับแล้วก็ทางซ้ายตรงนู้นนะครับตรงนี้ตรงเมาส์ผมก็มีอยู่อีกนะครับโอเคประมาณนี้เนาะส่วน quest ที่สองของมันนะครับคือการให้เราไปตีหินสามหินนะครับหินอยู่ทางไหนครับพี่หินก็อยู่ในเมืองหิมะก็ได้ครับวิ่งมาใกล้ๆแล้วแล้วก็ไปเมืองหิมะเลยนะครับก็จะอยู่ตรงจุดรับปานวาลีเลยไอหินเนี่ยอ่าโอเควิ่งไปตรงปานวาลีเลยนะครับแล้วก็จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับถามว่า rank เลื่อนยังไง rank คือการฆ่า player ด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นนักล่าอสูรหรืออสูรเนี่ยถ้าเราฆ่าเขาไปนะครับมันจะถึงตัวเลขที่กำหนดเนี่ยมันจะทำการเลื่อน rank ให้หนึ่ง rank ครับประมาณนั้นคือฆ่า player ด้วยกันเองนะครับแล้วก็มีคนถามนะครับว่าชุดเอามายังไงชุดมันสุ่มตรงนี้ครับตรงหมู่บ้านของหมู่บ้านหิมะ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันสุ่มตรงนี้ครับราคา สามพันห้าร้อย เยนนะกดตรงกล่องแล้วก็กดสุ่มได้เลยนะครับ มาประมาณนี้เนาะดวงดีก็จะได้เองนะครับเสื้อสวยๆนะครับแบบนี้ <laughs> คือนี้เสื้อสวยมากนะครับอันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะรหัสน้องที่เขาให้ยืมมารีวิวมาโอเคครับมาถึงจุดปานวาลีแล้วเนี่ยหินก็จะอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหินที่เราจะต้องตีสามก้อนนะครับก็หินตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นจุด quest นะครับของปราณเพลิงจุดที่สองนะครับถ้าตีมันแตกก็จะได้เสร็จ quest นะครับอันที่สองนะคือตีหินสามหินนะครับส่วนต่อมานะครับ quest ที่สามของมันคือการตีอสูรระดับกลางครับซึ่งอสูรระดับกลางก็อยู่บนหัวนี่เลย <laughs> ตีหินเสร็จก็ขึ้นมาตีได้เลยนะครับตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับตีมันให้ตายมา ฮึบฟันฟันฟันมาดิมาดิแล้วก็มันยังไม่มีการเพิ่มเลือดเข้ามานะรู้สึกคือเลือดมันจะไม่มีการอัพนะ <laughs> เออข้อความถึกก็เท่าไหร่เท่านั้นนะครับลองดูผมจะให้ตีดูเห็นไหม <laughs> คือลดเท่ากับคุณผู้ชมนะครับแต่ตัวนี้มันตีแรงเพราะว่ารหัสนี้เขาอัพไอ้ strength ไปตันแล้วครับมันตันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ strength จะตันโอเคมาจบแล้วนะครับสำหรับ quest ปราณเพลิงนะครับเสร็จก็ไปส่ง quest อะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เรียนปราณได้เลยซึ่งถามว่าปราณเพลิงกับวาลีอันไหนยากกว่ากันวาลีแน่นอนครับแล้วก็อันไหนโหดกว่ากันก็วาลีเพราะว่าปราณเพลิงเนี่ยมันใช้ skill ไม่ได้รัวไปมัน cooldown นานด้วยแต่มันแรงอ่ะ <laughs> แต่มันแรงนะครับแต่วาลีจะใช้ได้รัวมากเลยผมว่าวาลีโหดกว่านะมา โอเคนะครับได้เวลามารีวิว skill กันแล้วนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับของปราณเพลิงนะครับมีชื่อว่า Flame Breath Style Front Dash นะครับซึ่งเป็น skill ที่เอ่อเปลวเพลิงที่หายใจไปข้างหน้าใช่ไหมเป็นการ dash ใช่ไหม <laughs> ลองดูกันนะครับผมใส่ไว้ที่ตัว X เรียบร้อยแล้วเราต้องต้องตรวจก่อนอ่าตัว X นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับฮึบ โอ้ โอ้สวยนะครับคล้ายๆกับปานวาลีเหมือนกันนะไอ้ skill แรกเนี่ยเหมือนเป็นการระบำไหมครับแต่เป็นการเอาเป็นการเอาไฟมาควบดาบครับจากนั้นก็ทำการพุ่งไปโจมตีข้างหน้า skill นี้ cooldown หกวิครับเออหกวิเลยนะก็นานนะครับนานกว่าปานวาลีประมาณหนึ่งวิเดี๋ยวไป test damage กันครับอยากรู้ว่า damage จะประมาณไหนนะมาดูกัน ฮึบ ควับเออประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น ระดับกลางนะครับ Demon Slayer ระดับกลาง โดนไปก็ปึ๊บ สองทียังไม่ครึ่งหลอดนะครับ ประมาณสี่ทีน่าจะครึ่งหลอดนะถ้าให้ดูแบบด้วยตาเนี่ยฮึบ สี่ทีไหมเออสี่ทีนะครับ ครึ่งหลอดพอดีอ่าแต่เท่นะครับ เท่เท่เท่เออสี่ทีก็ประมาณครึ่งหลอดนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่สองของมันนะครับ มีชื่อว่า Flame Beast Style Giant Slash นะครับ คือผมขอบอกนะครับ ผมอยากจะเรียงไปแบบนี้นะครับ คือเรียงอันนี้หนึ่งเป็นสองแล้วก็สามเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย อันนี้จะต้องเป็นอันที่สามนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมอยากจะเรียงแบบนี้ไง มันจะได้แบบเข้าใจง่ายเรียงไปเลยครับ X C V ตามตัวตรงนี้ครับ ที่มันกดตรงนี้ เออ X C V ไปเลยไง ผมอยากให้มันเรียงแบบนี้นะครับ เข้าใจเนาะเออใครที่รู้สึกว่ามันแบบไม่สบอารมณ์เรื่องการเรียงก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรีวิวอะไรเดี๋ยวผมจะปรับให้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้ไง มันดูเข้าใจง่ายกว่านะครับ มา Giant Slash เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เออผมก็ยังไม่ได้ลองใช้นะ มาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไง Giant Slash ซึบฟุบโอ้ เป็นการตวัดดาบนะครับ แต่ cooldown แปดวินาที เฮ้ยแปดวิเลยเหรอ แสดงว่าแปดวินี่ต้องแรงกว่าท่าแรกนะลองดูกันฮึบตวัด เออ มันแรงเท่ากันทุก skill เลยครับ แรงเท่ากันทุก skill เลย แต่ว่า cooldown นานกว่ามากเลย ฮึบ อ๋อเป็นการตวัดจริงๆด้วยครับ ตวัดดาบแล้วเกิดเป็นคลื่นไฟนะครับฮึบชึบตึ๊บหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบชึบ เออ เออ เท่ดีนะครับ มันเท่แหละอืออือแต่คือ cooldown มันนานไปหน่อยอ่ะ น่าจะประมาณห้าหกวิเนี่ยกำลังดีเลย ฮึบ โอเคตาย เออ ชอบชอบชอบครับท่ามันสวยดีเวลามันตวัดนะครับ ลองใช้ดูในที่มืดๆไหม อยากรู้ว่ามันจะส่องแสงไหม มา ชึบ ไม่นะครับ ไม่มีการส่องแสง <laughs> ผมก็ลองไปมั่วๆเลยครับ อยากรู้ว่ามันส่องแสงไหมนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงปราณตรงนี้หลอดปราณตรงนี้ใช้ค่อนข้างเยอะครับ เวลาใช้ เออ ใช้เยอะมากๆเลยนะครับ วาลียังใช้น้อยกว่านะ ตรงนี้ มา เจอสอง combo ในตำนานหน่อย ฮึบ จากนั้นก็ฟึบ เออ ประมาณนี้นะครับ เออ ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วย น่าจะ skill ละสองชุดไหม ฮึบ โอ้โห ตีแรงกันเนี่ย โอ้จะ cooldown ไม่เสร็จเลย โอ้ตายตายตาย skill นี้ มา หล่อเท่ว่ะ skill แม่งโคตรเท่นะครับ แต่ cooldown นานไปหน่อยแค่นั้นเอง ต่อมานะครับ skill ที่สามคือ Flame Breeze Style Double Slash นะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไง Double Slash เลยเหรอ ชื่อคล้ายๆอันนี้นะ แต่อันนี้เป็น Giant วะอันนี้เป็น Double มาลองดูกันเป็นยังไง ฮึบ เอาผิด skill ไอชิบหาย เอาใหม่ ฮึบ โอ้ เป็นการที่ฟันรอบๆใช่ไหมประมาณสองทีใช่ไหมครับลองดูกันเอาใหม่อีกรอบฮึบ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับเป็นการฟันไปข้างหน้าสองทีแต่ทำไมผมรู้สึกว่าใช้ท่านี้แล้วมันคล้ายๆกับฮิโนคามิคางูระเลยวะในการ์ตูนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ครับตอนที่มันตัดหัวของลุยอ่ะเออคล้ายๆอยู่นะ combo สาม skill วับเออ combo สาม skill ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็หันไปตีสักสองรอบนะครับจากนั้นก็ฟึบ แล้วก็ฟึบเออได้อยู่ได้อยู่นะครับตีหนึ่งรอบเพื่อลดการ cooldown หนึ่งวิเออพูดเหมือนเซียนเลยกูอ้าวชิบหาย <laughs> หลอดหมดโอ้ตายนะครับใช้ลมปานค่อนข้างเยอะเลยโอ้จบแล้วโอ้กำลังเท่เลยนะครับแล้วโหลดช้าด้วยไอ้หลอดตรงนี้เนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมขอเขา test นะครับ พี วี พี แต่เขาบอกว่า <laughs> เขากากนะครับโอ้ไม่มีคน พี วี พี เลยว่ะมาผมว่ามันต้องลองครับอย่างงี้ผมว่าจังซี่มันต้องถอนนะครับคุณผู้ชมผมจะโจมตีเขาไปพร้อมกันเลยจริงๆแล้วเกมนี้ฆ่าคนมันก็ไม่ผิดหรอกครับมันเพิ่มแรงแต่ว่าอย่าไปทำดีกว่านะครับเพราะว่าเขาอาจจะต้องฟาร์มใจเขาใจเรานะครับซึ่งผมก็จะแบบแบบนี้ไป อุ้ยแรงอะเนี่ยตายเลยเฮ้ยผมรู้แล้วครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องไปขอ test และขออนุญาตแล้วครับคุณผู้ชมครับเกมนี้เนี่ยมันเน้นการต่อสู้มาเว้ยเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม ผมจะทำการเข้าไปตีคนนั้นเว้ยผมว่าคนนี้น่าจะโหดนะดูดิ น่าจะโหดนะครับมีฟันอัศนีด้วยผมว่ามันต้องโหดแน่นอนเลยเว้ย นายตายแล้วล่ะเพื่อนบ๊ายบาย ปึ๊บปึ๊บจุ๊บเรียบร้อย ตาย no no ตายไปแล้วขอโทษด้วยนะครับลอง test ดูเฉยๆหวังว่าเราจะไม่ว่ากันละมั้งจะว่าไปแล้วใครเป็นคนยึดฐานไว้เนี่ยตรงนี้เนี่ย คือไอ้ยึดฐานนะครับเรายึดเปล่าๆก็ได้นะมันจะได้เงินด้วยมันจะได้เงินขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอ๋อมีคนมีคนมายึดฐานนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าใครโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอุ้ยมาแล้วว่ะปุ๊บปุ๊บอ่ามาแน่เอาเรื่องว่ะจะจบคลิปแล้ว อุ้ยอุ้ย เอ้ยกันได้จับผม เฮ้ยกันได้นะครับ อ่ะดิอุ้ย ชิบหายแล้วมันอัศนีนี่มันมันมีมีแค่สองรูปแบบอย่ามาซ่าสิเพื่อน เจ้ามันมีแค่สองรูปแบบ เออได้อยู่ได้อยู่คือ โอ้ยไม่โดนเลยว่ะผมว่าผมกากนะครับอันนี้ผมกากนะไม่ใช่ปานมันกากกูกากเองแหละ เอ้ยโอ้ยครึ่งหลอด บ้ากันอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะครึ่งหลอดเลยเหรออุ้ยอุ้ยครึ่งหลอดเลยนะครับไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยไอ้ skill ท่าสองของมันเนี่ย อุ้ยผมไม่ป้องกันไว้นี่ตายเลยนะ ไม่ต้องพูดเลยนะครับตายแน่นอน คือโอเค <laughs> กว่าจะฆ่ามันได้ตายเรียบร้อยใช่คนนี้ไม่เน้นที่ยึดฐานเนี่ยผมว่าน่าจะใช่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนะครับรีบจบก่อนดีกว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันจ้า ไปละ